ผัดเผ็ดเครื่องแกงภาคใต้นะคะ สูตรเข้มข้น มาดูกันเลยค่ะทุกคนทำง่ายๆ อันนี้จะเป็นกะปิทะเลกะปิกุ้ง เราใส่ลงไปเพื่อให้มันหอมกลิ่นของกุ้ง แล้วเอามาผัดกับเครื่องแกงที่เราโขลกเองเมื่อสักครู่ ตอนที่โขลกไม่ได้ถ่ายทำค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องการปรุงเครื่องแกงที่เอาไปโขลกนะคะ ทุกคน เราใส่พอประมาณคลุกเข้าไปกับเนื้อไก่ที่เรามาผัดเผ็ดวันนี้ไก่กิโลหนึ่งนะคะ ทุกคน ไก่ตัวหนึ่งก็กิโลหนึ่งนะคะ ทุกคน ไก่ที่มันไม่ไข่แล้วเขาเรียกว่าไก่หนังเหนียวไก่แก่ ใส่น้ำลงไปผัดคุเล้งคุเล้งไปให้มันเข้าเครื่องให้มันหอมนะคะทุกคน ผัดได้ที่สักพักหนึ่งนะ เราค่อยให้หนังไก่มันหดตัวแล้วก็น้ำมันจากหนังไก่มันออกมานะคะ ทุกคนแล้วมันก็จะเคี่ยวเข้าไปในเครื่องแกงมันจะหอม อันนี้ก็คือเคล็ดลับเลยนะ มันจะทำให้ไก่ที่เราเอาไปปรุงต่อไปมันจะไม่มีกลิ่นใส่ชูรสปรุงรสชาติให้มันอร่อยตามใจชอบนะคะ อันนี้เราก็หยอดน้ำปลาร้าอันนี้สูตรของเรานะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันหอมแล้วเราก็โรยด้วยข่าแก่ที่เราเอาไปสับให้มันละเอียดโรยลงไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วใบมะกรูดเราจะใส่หลังๆ ตอนที่ว่าปิดแก๊สเรียบร้อยนะคะ ทุกคนตำเครื่องแกงก็ง่าย ๆ ก็จะมีพริกแห้ง หัวหอม หัวเทียม ตะไคร้ ขี้มิ้นขาดไม่ได้นะคะ ทุกคน ที่เราเอาไปตำเพื่อเป็นเครื่องแกง หลังจากนี้แล้วเราผัดเสร็จเอามาใส่หม้อ หม้อนี้จะเป็นหม้อแรงดันเพื่อให้มันเปื่อยไว หม้อนี้ประหยัดเวลาในการต้มไป เพราะว่าประหยัดไฟด้วยหม้อแรงดันนี้ใช้เวลาในการตุ๋น 40 นาทีไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคนมันจะหอมกลิ่น พอมันหอมกลิ่นคุ้งขึ้นมาจากอายของหม้อเราก็เปิดดูได้ให้มันเย็นก่อนนะ ค่อยเปิด เพราะหม้อนี้มันจะเปิดร้อนๆไม่ได้นะคะ ทุกคนก่อนที่เปิดเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ขั้นตอนสุดท้ายก็ไม่มีอะไร ก็แห้งพอดีเลย น้ำมันก็แห้งพอดีไก่ก็สุก คือเราใส่ปลาร้าลงไป เพราะว่ามันจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินข้าวสวยก็อร่อยค่ะ คือมันจะกินได้ทั้งสองอย่างเนาะอันนี้รสชาติที่เราปรุงเองแล้วพริกแพงไป แล้วมันอร่อยก็นำมาแบ่งปันสูตรง่ายๆ ไก่ไข่ที่มันไม่ไข่ในตลาดที่เราไปซื้อมาก็จะได้ให้เขาสับแล้วก็เอามาทำแบบนี้เป็นเมนูง่าย ๆนะคะ ทุกคนแล้วมันจะเผ็ดแล้วถูกใจกินข้าวได้เยอะนะคะ การผัดไก่แบบนี้หม้อตุ๋นแรงดันของเรามันช่วยได้ในการประหยัดไฟนะคะ เครื่องแกงก็อย่างที่บอกไปอย่าลืมใส่ขี้มิ้นด้วย หลักของคีย์ของความอร่อยในการผัดเผ็ดที่นี่